เด็กชายปัญญาวุฒิคงสอน และเด็กหญิงณัฐ
ประชาสัมพันธ์นะครับ
สกัดโดยเจ้าเบสนะคะเด็กชายปัญญาวุฒิคงสอน
บริหารส่วนตำบลวังชัยประธานในพิธี กล่าวคำถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และยืนสงบนิ่งไว้อาลัยเป็นเวลา 93 วินาทีก่อนเริ่มพิธีเปิดประชาสัมพันธ์นะครับ
และเด็กหญิงณัฐ สกัดโดยเจ้าเบสนะคะ
บริหารส่วนตำบลวังชัยประธานในพิธี กล่าวคำถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และยืนสงบนิ่งไว้อาลัยเป็นเวลา 93 วินาทีก่อนเริ่มพิธีเปิด
ดีครับผม เด็กเรียนเนาะ
นี่
ขบวนโรงเรียนสุนทรพรหมคุณศึกษา
ครับ ถัดมาก็จะเป็นพานพุ่มทองพานพุ่มเงินนะครับผม รวมถึงพระบรมฉายาลักษณ์และ รูปพระเดชพระคุณท่านนะครับ
ตามด้วยขบวนธง
ธงโรงเรียนครับผม
โรงเรียน ธงชาติ ตราประจำพระองค์ธงสี พระบรมฉายาลักษณ์ขอน้อมเกล้าถวายอาลัยตามพระบรมฉายาลักษณ์สก
ครับผม
ขบวนเทิดพระเกียรติ
ครับผม
ถึงจะอยู่ในความโศกเศร้าอาลัยของปวงชนชาวไทยแต่นะคะทุกคนทุกท่านก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อ
ครับผม
ค่ะ
ชีวิตก็ต้องเดินต่อไปครับผม
ตามด้วยป้ายของสุนทรเกมนะคะ
ครับผม
สวยค่ะสวยค่ะสวยมากค่ะ
หลังจากนั้นก็จะเป็นทัพขบวนของ
นักกีฬาตัวน้อยๆนะครับ
น้องอนุบาลค่ะ
น่ารักมากนะครับ ที่เดินมาไกลชั้นปฐมวัยของเรานะครับมีทั้งหมด4ระดับชั้นนะครับ ตั้งแต่เตรียมอนุบาลนะครับอนุบาลปีที่1อนุบาลปีที่2และอนุบาลปีที่3ครับผม
ค่ะ ตามต่อด้วยขบวนของดรัมเมเยอร์
ดรัมเมเยอร์น้อยนะครับดรัมเมเยอร์จิ๋ว
น่ารักตะมุตะมียิ้มแฉ่งด้วยนะคะ หนูทำยังไง เราจะสังเกตเห็นได้ว่าลูกๆน้องอนุบาลของเรานั้นมีการจับมือกันให้มั่น เป็นหนึ่งเดียวแสดงถึงความกลมเกลียวและสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
ครับผม ครับเป็นกลมเกลียวครับ ใช่ครับผม ครับผม
ค่ะ
จะสังเกตเห็นนะครับท่านผู้ปกครองก็ให้การสนับสนุนนะครับมากับลูกๆด้วยนะครับผม
ตามด้วยขบวนของธงประจำสี ซึ่งในปีการศึกษา 2568 นี้นะคะ เราได้มีการแบ่งสีออกเป็นทั้งหมด
ครับผม
3 สี นั่นก็คือสีเหลือง สีเขียว และสีชมพูค่ะ
สีชมพูครับผม
ตามต่อด้วยขบวนของคทากรโรงเรียน
ครับผม
คทากรเคารพท่านประธาน
ก็ โตขึ้นมาหน่อยนะครับมีความสวยงามตามอัตภาพนะครับผม
ขบวนของอะไรคะคุณครูวันชัยคะ
ขบวน สีชมพูนะครับเป็นสีแรกนะครับ
ค่ะ
ขบวนของท่านประธานครับเอา
สวยมากทุกคนก็สวยนะคะ
ครับผม
ทัพนักกีฬา สีชมพู
สีชมพู ครับผม
ก็จะมีคุณครูที่ดูแลสี
สัญลักษณ์นะครับส่วนริบบิ้น ครับผม
คุณครูป้อน คุณครูแอม
ครับผม
ขออนุญาตขานเป็นชื่อเล่นนะคะ คุณครูท็อปเจษดา
ครับผม
สาขา
เป็นทัพนักกีฬานะครับ ปีนี้นะครับลูกหลานของเรา
ค่ะ แล้วก็คุณครูดูแลสีอีกหนึ่งท่านนะคะ
เยอะขึ้นนะครับ
นั่นก็คือคุณครูแพรวคนสวยค่ะ
ครับผม
นี่คือขบวนของทัพนักกีฬาสี
สีชมพู นะครับผ่านไปแล้วนะครับ
และมาอีกแล้วค่ะ ต่อเนื่องด้วยขบวนของนักกีฬาสี
สีเขียว
เขียวค่ะกำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่สนามกีฬาโรงเรียน
นะครับสีเขียวมาแล้ว สีที่สองนะครับ
ผู้ถือธงค่ะ เยี่ยมมาก อันนี้เป็นขบวนของนักกีฬานะคะ คุณครูผู้ดูแลสีเขียวนะคะ
ครับนักกีฬา
ก็คือคุณครูศิรดาจันหาย คุณครูปูเก้
ครับผม นะครับ ขบวนพาเหรดพร้อมขบวนนักกีฬาสีทั้งหมดนะครับ ได้เข้าสู่สนามกีฬาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับต่อไปก็จะเริ่มเป็น ตามลำดับขั้นพิธีการต่อ
เรียนสุนทรพรหมคุณศึกษาเช่นกันค่ะกราบขอบพระคุณผู้นำชุมชน อันนี้ก็จะเป็นขบวนนักกีฬา ที่จะทำหน้าที่ในการขึ้นสแตนเชียร์วันนี้เราจะมีการเชียร์
ครับผม ประกวดเชียร์ลีดเดอร์ครับผม
ประกวดด้วยใช่ไหมคะประกวดกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์
ประกวดด้วยครับ มีโล่รางวัลให้นะครับวันนี้
และในการนี้นะคะกราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนค่ะร้านคำสอนนะคะสนับสนุนขนม1ลังใหญ่สำหรับการแข่งขันกีฬาสีภายในสุนทรเกมครั้งที่11ค่ะ
นี่ ครับผม ครับผม
และขณะนี้ ขบวนนักกีฬา ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่สนามกีฬาโรงเรียนสุนทรพรหมคุณศึกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวเราย้ายข้างนะคะเราจะไปฝั่งทางโน้นกันค่ะ
ได้ครับผม
โรงเรียนสุนทรพรหมคุณศึกษา อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น วันศุกร์ที่ 14 เดือนพฤศจิกายนเชิญท่านประธานในพิธีท่านนายกจำเริญยศวงศ์นายกองค์
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ทรงเสด็จสวรรคตในวัน พวกเราคนไทยทั้งชาติ ต่างโศกเศร้าและนับเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างแห่งความรักเจ้าขอถวายความอาลัยอย่างสุดซึ้ง ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เพื่อไว้อาลัยและระลึกถึงคุณงามความดีของพระองค์ท่านเป็นเวลา 93 วินาทีขอเรียนเชิญครับ
คงไว้ได้ทั้งมวล ด้วย
ขอถวายความเคารพ พระครูพิพัฒนสารสิทธิ ผู้รับอนุญาตผู้จัดการโรงเรียนสุนทรพรหมคุณศึกษา กราบนมัสการ ผู้อำนวยการ โรงเรียนสุนทรพรหมคุณศึกษา ในนามคณะ กรรมการ จัดการแข่งขันกีฬาที่ 14 พฤศจิกายน 2568 โดยมีวัตถุ8เพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจ แก่นักกีฬา และผู้เกี่ยวข้องต่อไป ขอเรียนเชิญครับผม
รูปสามเณรทุกรูปด้วยความเคารพยิ่งครับ กราบเรียนท่าน ประธาน จัดการแข่งขันท่านผอ.วารินการพันธ์ ท่าน รองนายกท่านผู้ใหญ่บ้านท่านสอบต.ท่านแขกผู้มีเกียรติตลอดจนผู้ปกครองทุกท่านที่เข้ามาร่วม ในกิจกรรมกีฬาของเรียนได้มีการพัฒนาสภาพร่างกายจิตใจ ให้มีความสมบูรณ์เป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์เป็นเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าการแข่งขันกีฬาตรงนี้อันสมควรแล้วกระผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาสีกีฬาภายในของโรงเรียนสุนทรพรหมคุณศึกษาประจำปี การศึกษา 2568 ณ บัดนี้ครับผม
กราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีค่ะ พรหมคุณศึกษา ประวัติและความสามารถด้านกีฬา นักกีฬากรีฑาวิ่ง 200 เมตรหญิง รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญเงินการแข่งขันกลุ่มโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา ระดับภาคอีสานเขต 3 ประจำปีไฟบนกระถางคบเพลิงค่ะ เชิญค่ะ
เชิญครับผม
ขณะนี้ ไฟได้จุด ลงบนกระถางคบเพลิงแล้วนะคะ นั่นเป็นสัญญาณว่าการแข่งขันกีฬาสีภายใน
นักกีฬาทุกคน กล่าวตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
คือนักกีฬาสมัครเล่น
คือนักกีฬาสมัครเล่น
จะแข่งขันกีฬา
จะแข่งขันกีฬา
ด้วยจิตใจของนักกีฬา
ด้วยจิตใจของนักกีฬา
อันแท้จริง
อันแท้จริง
มีน้ำใจเป็นนักกีฬา
มีน้ำใจเป็นนักกีฬา
รู้แพ้
รู้แพ้
รู้ชนะ
รู้ชนะ
รู้อภัย
รู้อภัย
เพื่อเกิดความสมัครสมาน
เพื่อเกิดความสมัครสมาน
สามัคคีกลมเกลียว
สามัคคีกลมเกลียว
ในหมู่คณะสืบไป
ในหมู่คณะสืบไป
ศึกษานั่นก็คือขบวนของโรงเรียนสุนทรพรหมคุณศึกษาค่ะผู้ถือป้ายนำขบวนประกอบไปด้วย
ครับผม
เด็กชายปัญญาวุฒิคงสอน ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/1และเด็กหญิงนันทิชาตรงทาค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/1ค่ะ ตามด้วยขบวนธง โรงเรียน
ครับผม
ธงชาติ
ขบวนข้าวถวายอะไร
ตามพระบรมฉายาลักษณ์สก
ครับผม
ขบวนสุนทรเกม ปรัชญาการศึกษาของโรงเรียนคือความรู้คู่คุณธรรมนำความสุข
ความสุข
สนุกกับการเรียนค่ะ
กับการเรียน
ตามด้วยของ
ติดตามด้วยธงสีครับ
ขบวนของคทากรโรงเรียนสุนทรพรหมคุณศึกษาค่ะ
และ ครับผมดรัมเมเยอร์เราสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะครับ
สีเหลืองขยับมาด้านซ้ายค่ะ สีเหลืองขยับมาด้านซ้ายค่ะ เชิญคณะสีเหลืองเลยค่ะ
ขบวนนักกีฬาสีเหลืองนะครับ
หลังจากที่ขบวนพาเหรดได้เคลื่อนตัวออกจากสนามแล้วนะคะ ให้นักกีฬาทุกคนไปรวมตัวกันยังสแตนเชียร์ของตัวเอง
ครับผมที่สแกนได้เลยนะครับ
นะคะ หลังจากนี้นะคะเราก็จะเริ่มเข้าสู่การแข่งขันกีฬา ประเภทกรีฑาเป็นประเภทแรกสำหรับการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศในวันนี้ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นกีฬาประเภทชักเกยอร์
ครับชักเยอร์
เราลืมบอกว่ามีชักเกยอร์ด้วย
ใช่ครับ
ค่ะซึ่งจะแข่งขันในวันรอบชิงชนะเลิศนะคะแล้วก็จะมาเป็นกีฬาประเภทกรีฑาค่ะแล้วก็ก่อนหน้านั้นนะคะตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาเราก็ได้มีการแข่งขันกีฬารอบคัดเลือกไม่ว่าจะเป็นกีฬาเปตองกีฬาฟุตบอลกีฬาวอลเลย์บอลนะคะซึ่งเมื่อวานเราได้ทำการแข่งขันกีฬาประเภท
เป็นสารฝรั่งครับ เปตอง ชนะเลิศเรียบร้อย
ชิงชนะเลิศนั่นก็คือกีฬาฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกินสาขา คุณครูลินลินีการแสดงเปิดสนามโดยวงโปงลางสุนทรอีสานศิลป์โรงเรียนสุนทรพรหมคุณศึกษาค่ะซึ่งรู้สึกว่าในช่วงนี้วงโปงลางของเราค่อนข้างที่จะ มีงานเยอะ
กำลังฮอตครับ
ในการวางแข่งขันค่ะ
ครับผม
น่ารักเลยค่ะนะคะแน่นเอียด ค่ะ ซึ่งนะคะการแสดงออกในความสามารถของลูกๆของเราในกิจกรรมต่างๆของเราเป็นอย่างมากค่ะ
อ๋อนี่น้องอนุบาลเขาอ้อมมาเดินฝั่งนี้
ทัพนักกีฬาตัวน้อยสุนทรเกม
โชว์ความน่า รักความสวยงามนะครับ
ห้องพักนักกีฬาตัวน้อยจะอยู่ตรงอาคารมา
ครับ ออกมาเชียร์กีฬาได้นะครับ
คุณครูผู้
ผู้เชียร์
ดูแล ประกอบไปด้วยคุณครูกฤษณาอุดมศักดิ์คุณครูดวงเด่นแก้วสกุล
คุณกฤษณานะครับ
ถ่ายเลย
คุณครูรำไพจินดามัง
คุณครูเอ
บอล
ครับคุณครู
คุณครู
ถ่าย
ไทย
แม่บ้านมาด้วย
อุไรวันเผ่าบ้านฝาง
ครับผม คุณครูเนตรภาคำวงครับผม
คุณครูเนตรนภาคำวงคุณครูผ่องค่ะ
ต้องเอ่ยชื่อให้หมดนะครับ
ค่ะต้องเอ่ยชื่อให้
เดี๋ยวท่านเคือง
ล้วนกับผ้าห่วง มิ่งแมงแสงสีสันมานั่งต่อข้าว่ายอยกเข้าใส่ว่า มายอยงถวายฟ้อนเข้าใส่ให้เงินแฟนน้อแฟนก่อน แฟนฟ้อนกับผ้าพรย่อไว้ตั้งเฮียงคู่เคียงกะหม่อมข้าว่าน้องนบถวาย ว่าเดมายอยงเข้าใส่
สนองใส ให้ความคงใจมา เอาศิลปกรรม ในวันนี้เราแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศทั้งหมด
ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จครับผมต้องรอบสนาม ต้องรอบสนามหนึ่งนะครับ เอาละครับ เอาละครับเดี๋ยวสีชมพูเอาแซงแซงแซงไปแล้ว เอาไปแล้วนะครับเอามาสองไปแล้วสีไหนเข้าจะเข้าเส้นชัยแล้วครับ เอาโอ้ยไปแล้วหมวกสีชมพูนะเอา สีไหนวะสีไหนวะ โอ้ยเอาเร็วเร็วเร็ว
อ่า เพื่อนขอบอลนะคะฝั่งนู้นแต่ว่า
เต็มแล้ว เหลือยังได้ลูกอยู่ เหลือยังพอได้อยู่นะครับ
ได้แก่ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ อนุบาล
ความสมัครสมานสามัคคี
ได้ค่ะ รับไปเลยค่ะน้อง รางวัลในแต่
ผู้ชนะเลิศได้แก่สี
กีฬากรีฑา
เหลืองอีกแล้วครับท่าน เสียงนกหวีดดัง3 ครั้งคุณลงเลยครับ สีชมพูทำไมไม่ลง